ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เรายังอยู่กันที่โคกหนองนาพาเพลินสระบุรีนะครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมผักสวนครัว นะครับแปลงผักสวนครัวปลอดสารเคมีที่โคกหนองนาพาเพลินสระบุรีนะครับ เจ้านี่ก็คือถั่วฝักยาวครับนะครับแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นวันนี้ครับ เราจะพามาพบกับพระเอกนี่เลยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับต้นนี้แก่งแข็งแรงมากนะครับ ขึ้นบนขอนไม้นะครับไม่มีดินไม่มีความ เหมาะสมที่จะขึ้นแต่ก็ขึ้นได้ยืนต้นได้อย่างสง่างามนะครับโอ้เรื่องนี้ก็สอนให้เราได้คิดได้ทบทวนดูว่าความจริงคนเราก็เกิดมาไม่ได้พร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างหรอกครับนะฮะ เมล็ดพันธุ์นี้ก็สามารถเติบโตขึ้นได้ภายใต้สภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโต นั่นก็เป็นเพราะว่า เราต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้ และพยายามพัฒนาตัวเองให้ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับ ผู้คนในสังคมได้นะครับไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นเช่นไรไม่ได้ว่าเกิดมาต้องพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เกิดมาบนที่ที่ไม่พร้อมก็สามารถเติบโตขึ้นมาได้แบบพระเอกของเราในวันนี้นะครับถั่วฝักยาวบนขอนไม้ที่ โคกหนองนาพาเพลินสระบุรีครับ